สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ ลิขิตรักเพลิงเทวา บทที่ สามสิบสาม การจะได้สิ่งใดมานั้น จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอ บ้างก็แลกด้วยทรัพย์สิน บ้างก็แลกด้วยหยาดเหงื่อ บ้างก็แลกด้วยหยาดโลหิต บางครั้งก็จำต้องสังเวยเอาชีวิตไปแลกเพื่อได้สิ่งที่ต้องการ จอมมารล้างภาคเองก็มีความต้องการ มีความปรารถนาเช่นเดียวกันกับผู้อื่น แตกต่างตรงที่สิ่งที่ต้องการกลับมีเจ้าของเสียแล้ว จอมมารล้างภาคต้องการบัลลังก์ทองของพระผู้สร้าง จอมมารผู้นี้ต้องการจะเป็นใหญ่เหนือใครในสามโลก เหตุนี้เขาจึงต้องแลกจิตวิญญาณความเป็นเทวา เลือกเส้นทางสายอธรรม เพื่อจะได้เป็นใหญ่โดยไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้ใคร หากเป็นเทพยดาแล้วต้องอยู่ใต้ปีกของพระเชษฐาตน สู้เบี่ยงทางเบนเข็ม เป็นจอมมาร มีอำนาจควบคุมอสุรา หากเจ้าเป็นสีขาว ข้านี้จะเป็นสีดำ กระนั้นพระสินยังไม่หยุดอยู่ในฐานะจอมมาร ความทะเยอทะยานกระหายในอำนาจยังคงมีอยู่มาก ดังไฟไหม้ลามทุ่งหญ้า ยากที่จะคุมหรือดับได้โดยง่าย ทำให้เกิดศึกเทวาอสุรายืดเยื้อเป็นเวลาหลายปี และจบลงโดยที่ตนต้องพ่ายแพ้แก่พระพุทธ แม้จะปราชัยก็ตาม ทว่าตลอดเวลาที่ถูกจองจำในคุกกาลเวลา จอมมารล้านภาคคิดที่จะกลับมาเป็นใหญ่เหนือทั้งปวง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ต่อให้ตรงหน้ามีศัตรูเข้ามาขวางนับร้อยนับพัน จอมมารเช่นตนมีหรือจะล่าถอย หากอยากลิ้มรสความตายก็จงดาหน้าเข้ามา จอมมารล้างภาคผู้นี้ไม่หวั่นเกรงผู้ใด เข้ามาเลย ต่อให้พวกเจ้ายกทัพกันเข้ามาจนหมดสวรรค์สุดลงไปยังใต้บาดาลแลยืมกำลังจากนรกภูมิก็หาได้เอาชนะข้าผู้นี้ไม่ จอมมารล้างภาคเอ่ย อย่าได้ทะนงตนเพราะศึกครั้งนี้เจ้าจะพ่ายแพ้ไม่ต่างจากครั้งเก่าก่อน พระเสาเอ่ยจบก็ใช้ด้ามหอกฟาดเข้ากลางลำตัวของจอมมารพสิน หากขึ้นชื่อว่าจอมมารมีหรือจะหลบหลีกหนีไปไม่พ้น จอมมารล้างภาคกระโดดลอยขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะไล่คาถาออกมา เกิดหมอกควันห่อหุ้มทั่วร่าง และกระจายฟุ้งปรากฏเป็นจอมมารล้างภาคนับร้อยตน เข้าร่วมกับกองทัพอสูรที่เหลือกำลังพลเพียงหยิบมือ มัวรออันใดเล่า เร่งเข้ามาจับข้าสิ เพียงแต่ระวังอย่าให้ข้านี้หลั่งโลหิตก็เป็นพอ จอมมารล้างภาคทุกตนกล่าวมาพร้อมกับสร้างความสับสนให้กับทัพเทวา จากนั้นจึงบัญชาสั่งการให้ไพร่พลของตนเข้าต่อสู้กับทัพเทวาตรงหน้า ทางด้านพระเสาร์และเทพนพลต่างก็ประกาศก้องสั่งกองกำลังพลเข้าบุกโจมตีเช่นเดียวกัน เริ่มทางด้านพระสมุทรเทพสั่งผู้ใต้บัญชาให้เคลื่อนพลเป็นทัพหน้า จากนั้นก็สร้างม่านธาราเป็นเกราะป้องกันผู้บุกรุก ทว่าเหล่าอสูรก็พยายามทำลายม่านพลังนี้ ทั้งใช้อาวุธ ทั้งใช้กายากระแทกเข้ามาจนเกิดรอยร้าว จนในที่สุดก็ทะลุผ่านมาได้ อ้าว ทันทีที่ผ่านเข้ามาได้ ชรันธรก็ได้ขว้างตรีศูลออกไป เข้าแทงทะลุร่างของอสุราสามตนในคราเดียว เป็นการเปิดศึก จากนั้นเหล่าทวยเทพและอสุราต่างเข้าหาสู้รบกันไม่มีใครยอมใคร ชรันธรเองก็ใช้มือควบคุมตรีศูลให้เคลื่อนไหวตามใจนึก ซ้ายที ขวาที จนอสูรร้ายตายตกตามกัน ทว่าพระสมุทรหนุ่มมัวแต่เพ่งสมาธิอยู่กับตรีศูลตรงหน้า จนไม่รู้ว่ามีอริศัตรูลอบจัดการทางด้านหลัง ชรันธร อ้า เสียงร้องเรียกนามของผู้ครองมหาสมุทรจะมีผู้ใดหาญกล้าเอ่ยออกมาได้เว้นแต่ผู้ครองบัลลังก์เมฆาอย่างนภน ซึ่งเห็นเข้าพอดีจึงร้องเรียกพร้อมขยับปีกบินเข้าหาผู้อันเป็นที่รัก หากเกรงว่าจะไม่ทันจึงแผลงศรยิงทะลุคออสูรที่บังอาจจะแตะต้องยอดดวงใจของตน เป็นเช่นไรบ้าง ชรันธร แม้จะปลิดชีพอสูรได้ทันเวลา หากนภนก็อดห่วงชรันธรไม่ได้อยู่ดี ข้ามิเป็นไร ข้าขอบน้ำใจท่านพี่ที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ ชรันธรเอ่ยพลางใช้เรียกตรีศูลกลับมายังหัตถาของตน ระวังตัวเอาไว้ให้มากเข้าใจหรือไม่ ท่านพี่ก็เช่นกัน ชึก เพราะมัวแต่ห่วงคนรักกลับกลายเป็นว่านภนถูกลอบทำร้ายเสียเองจากด้านหลัง ทว่าชรันธรมีหรือจะให้นภนได้รับบาดแผล จึงใช้ศัสตราวุธประจำกายจ้วงแทงเข้าโดยพลัน ท่านพี่เองก็ระวังตนเช่นกัน สิ้นประโยคสองเทวาผู้ครองบัลลังก์เมฆาและบัลลังก์มุกสีครามก็จัดการปลิดชีพคนโฉดชั่วอีกครั้ง ฝ่ายเทพจากนพเคราะห์ซึ่งตรึงกำลังอยู่อีกด้านหนึ่ง ต่างใช้พลังอำนาจที่ตนมีเข้าจัดการอสูรร้าย เฉกเช่นพระจันทร์ที่ร่วมมือกับพฤหัสบดีเข้าสังหารให้ตายในคราเดียว หรือจะเป็นพระราหูที่เรียกวิญญาณนาคาจากสุสานใต้ท้องสมุทรมาจัดการ พระราหูพระเกศ พวกท่านไปจัดการทางนั้นเถิด ทางนี้ข้ากับพระจันทร์จะจัดการเอง พระฤหัสบดีเอ่ย ก่อนจะวาดยันต์บนกระดานชนวนจนเกิดอักขระเข้าปะทะร่างของมารอสูรจนเกิดเสียงหวีดร้องแสบหูดังตามมา อ้ากรีด การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่มีใครยอมใครผลัดกันบุกผลัดกันรับด้วยฝีมือและกำลังพลทำให้ฝ่ายจอมมารล้านภาคต่างล้มหายตายจากจนหมดเว้นเพียงจอมมารและร่างแปลงนับร้อยเท่านั้นที่ยังคงอยู่เพราะไม่มีใครคิดจะสังหารทว่าพอจะจับกุมก็ถูกจอมมารลงมือเสียการที่ไม่สามารถจับตายกลับกลายเป็นว่าจอมมารล้างภาคนั้นได้เปรียบแต่ก็ใช่ว่าจะปราบไม่ได้เมื่อจอมมารล้างภาคไร้สมุนคอยช่วยเหลือพระเสาจึงถอดหน้ากากเงินของตนออกและเปิดเนตรมรณาค้นหาจอมมารล้านภาคตัวจริงปรากฏให้เห็นร่างสูงใหญ่หลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่กระนั้นก็ไม่อาจหลุดรอดสายตาเพราะแผ่ไอพิษสีดำออกมาห่อหุ้มกายาข้าเจอตัวมันแล้ว รพีพงษ์จัดการพวกที่เหลือด้วยพระเสาสั่งความไว้กับสุริยบุตรก่อนจะเหาะเหินเดินอากาศไปยังมารล้านภาคตัวจริงรพีพงษ์เองก็ไม่ขัดคำสั่งหากพระสนิเทพมีดวงตามรณารพีพงษ์เองก็มีเนตรอัคคีกลางหน้าผากไว้ใช้จัดการศัตรูเช่นเดียวกันเมื่อดวงเนตรเปิดออกเกิดเปลวเพลิงเข้าแผดเผาอสุรามารร้ายที่อยู่ในสายตานอกจากรพีพงษ์แล้วนาคินเทพนพลชลันทรตลอดจนเทพทั้งหลายต่างจัดการร่างไม่จริงของจอมมารซึ่งแม้จะมายาหากก็มีพลังพอจะต่อกรกับเหล่าเทพทั้งหลาย เจ้าหนีข้าไม่พ้นดอกจอมมารล้างผ้าพระเสาเอ่ยขณะที่เข้ามาอยู่ในระยะประชิดของศัตรูแล้วใครเล่าที่คิดจะหนีเจ้ากันจอมมารล้างภาคเอ่ยก่อนจะหาโอกาสใช้เปลี่ยนทวนให้เป็นดาบเข้าฟาดฟันพระเสาเช่นนั้นก็ยอมให้ข้าจับเสียเถิดจอมมารล้านภาค หนึ่งเทพหนึ่งจอมมารเข้าประมือกันต่างคนต่างใช้ความสามารถที่มีอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพลังมนตราอาวุธในหัตถาที่มีหรือจะเป็นสติปัญญาที่ใช้ในการวางยุทธศาสตร์สู่ชัยชนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรู้ผลโดยพลันเนื่องจากทั้งสองมีฝีมือที่ไม่ธรรมดาการเจอกันในครั้งนี้เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อหากฝีมือที่มีต่างไม่สามารถทำอันใดกันและกันได้ก็จำต้องพึ่งพาชะตาของตนว่าใครคือผู้โชคดีการนั้นจอมมารล้านผ้าใช้ดาบกระหน่ำเข้าฟันหากพระเสานั้นกลับหลบหลีกคมดาบมาได้อีกทั้งหมุนตัวใช้ด้ามหอกฟาดไปยังแผ่นหลังของจอมมารพระสินทว่ายังไม่ทันที่ด้ามหอกจะสัมผัสกับกายหยาบจอมมารล้านภาคก็ใช้พลังสร้างเกราะเวทกำบังส่งผลให้เกิดแรงสะท้อนจนพระเสาเซถลาแต่ด้วยไหวพริบที่มีพระเสาจึงใช้พลังสร้างวงแหวน ขว้างใส่จอมมารจนเซถลาไปด้านหลังเช่นเดียวกับตน บังอาจ จอมมารล้างภาคร้องออกมาดังก้องด้วยความโกรธา แผ่ไอพิษเป็นหมอกดำทมิฬออกมาอีกครั้ง พลางเดินเข้าหาพระเสาร์ที่กำลังจะลุกขึ้นยืน ใครที่บังอาจเป็นอริกับจอมมารล้างภาค มันจะต้องตายสถานเดียว อึก พระเสาร์พยายามจะลุกขึ้นยืน ทว่ากลับขยับไม่ได้ ดวงตานั้นมองเห็นเงาใหญ่ทาบทับที่ขา ตนจึงเข้าใจว่าโดนจอมมารล้างผ้าใช้วิชาถอดจิตบางส่วนไปยังเงา เข้ามาตรึงกายตนไม่ให้ขยับเขยื้อน หึ ลุกขึ้นมาสิ พระเสาร์ลุกขึ้นมาสู้กับข้าอีกคราสิ จอมมารล้างผ้าเอ่ยออกมาน้ำเสียงเย้ยหยัน ยามมองพระเสาร์ที่ตนชังน้ำหน้ากำลังสยบอยู่ตรงหน้าตน จากนั้นจอมมารล้างผ้าก็ยื่นแขนไปข้างหน้าก่อนจะสร้างมวลพลังดึงดูดร่างพระเสาร์ให้ลอยขึ้นแล้วเข้ามาหาตน อัก อึกเอะพระเสาร์ถูกจอมมารล้างผ้าบีบคอเข้าเสียแล้ว แรงบีบทำให้พระเสาร์ดิ้นแทบไม่หลุด ยิ่งต่อต้านมารล้างผ้าก็ยิ่งชอบใจ ยิ้มเยาะที่เห็นสภาพของเทพที่ใครต่างขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งหรือ ข้ามองอย่างไรก็เหมือนลูกไก่ในกำมือ ฮ่าฮ่า ลูกไก่ที่จะต้องตายด้วยพิษของข้า สิ้นประโยคไอพิษที่แผ่ออกมาจากร่างของจอมมารล้างผ้าก็ทวีเพิ่มขึ้นจนเป็นหมอกจางๆลอยเข้าหาพระเสาร์ทว่าพระเสาร์กลับไม่ยอมให้เกิดอันตรายกับตน ริมฝีปากคลี่ยิ้มแสยะออกมา เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามใจคิด ดวงตา มรณะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีดำสนิทดูดกลืนไอพิษเข้าไปในดวงตา ทั้งยังใช้มือจับเข้าที่ข้อมือที่กำลังบีบคอของตน ปลดปล่อยเปลวไฟสีขาวให้ลุกลามเผาผลาญลุกลามไปตามแขนของจอมมารล้างผ้า และมันก็ไม่ได้คิดจะดับลงได้โดยง่าย นี่มันเพลิงหิมะ ไม่คิดว่าเจ้าจะจำได้ หากเจ้าพุทธรู้คงจะดีใจเป็นแน่แท้ จำไม่ลืม มารล้านภาคไม่เคยลืมเพลิงหิมะ คาถาประจำกายของพระพุทธ ที่สงครามเทวาอสุราในคราวก่อน พระพุทธได้ใช้คาถานี้ปราบตน ให้โดยอัคคีน้ำแข็งนี้ เผากายตนและแช่แข็งจนไม่อาจขยับเขยื้อน ร้ายไปยิ่งกว่านั้น ความเย็นที่สัมผัสผิวกายตน ก็กัดกินจนแสบสันทรมาน แต่เจ้าอย่าคิดว่าข้าจะยอมถูกจับ ด้วยคาถาเดิมๆ จอมมารลาภาคกล่าวก่อนที่จะเพิ่มความร้อนในกาย หมายจะใช้มันสู้กับความเย็นทว่ายิ่งเพิ่มความร้อนมากเท่าไหร่ เพลิงหิมะกลับโชกโชนลุกลามมากขึ้นเท่านั้น ส่งผลให้จิตของมารนั้นไซร้ไร้ซึ่งความนิ่ง ส่งผลให้ร่างเงาที่สู้กับเทพองค์อื่น สลายกลายเป็นฝุ่นธุลี เป็นไปได้อย่างไรกัน อ้า เหตุใดเป็นแบบนี้ ข้ากับเจ้าพุทธคิดไว้แล้วว่าเจ้าคงหาโอกาสรับมือ จึงได้ซ่อนกลคิดคาถาสู้กับเจ้าอีกเปราะหนึ่ง มารล้านภาคเอ๋ย จงยอมแพ้เสียเถิด ยอมแพ้พวกข้า ยอมแพ้ให้กับสิ่งที่เจ้าไม่อาจจะครอบครองได้ พระเสาเอ่ย ขณะเดียวกันนั้นก็นึกถึงคำพูดของพระพุทธ เมื่อตอนที่ตนนั้นรับเอาพลังจากพระพุทธมา พี่เสาพุทธได้ถ่ายโอนพลังเพลิงหิมะให้กับท่านแล้ว หากมันหาได้สมบูรณ์เนื่องจากท่านหาใช่ผู้เป็นเจ้าของเช่นพุทธ ดังนั้นมันมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ขอบน้ำใจเจ้ามาก ข้าจะใช้มันจัดการจอมมารชั่วให้ได้ในคราเดียว พี่สาวของพุทธเก่งกาจเหนือใคร เรื่องนี้พุทธย่อมรู้ดี หากอย่าได้ประมาทจอมมารผู้นี้เป็นอันขาด เกรงว่าฝ่ายนั้นคงฝึกตนรับมือเพลิงหิมะนี้แน่ พุทธจึงอยากให้พี่สาวใช้คาถาซ่อนกล พี่สาวทำได้หรือไม่ ได้สิ อ้า จอมมารล้างภาคร้องตะโกนออกมาเสียงดังลั่น ความเย็นกัดกินตนทั้งโดนแช่แข็งจนไม่อาจขยับไปไหนได้ มันลุกลามจนแทบจะทั่วทั้งตัว กระนั้นจอมมารล้างภาคก็รวบรวมแรงร้องเรียกหาผู้เป็นเชษฐา พระผู้สร้าง ข้ามาที่นี่เพื่อชิงบัลลังก์จากท่าน ไหนเลยท่านจึงส่งคนมาต่อกรกับข้า ใหญ่ถึงไม่ลงมือเองเล่า แน่จริงก็ให้พระเสาปล่อยข้าไปสู้กับท่านสิ หรือท่านเกรงกลัวข้ากัน จอมมารล้างภาคเอื้อนเอ่ยกับพระผู้สร้างที่ประทับอยู่ใต้ต้นมะม่วงทิพย์ หยุดพร่ำได้แล้ว เพียงเจ้าอ้าปากข้าก็รู้สิ้นถึงตับไตไส้พุงว่าคิดเช่นไร อยากจะหลุดจากพันธนาการของข้าแล้วหลบหนีหรือ ข้านี้ไม่มีทางปล่อยเจ้า อีกอย่างเจ้านั้นหาใช่คู่ต่อสู้ของพระผู้สร้างไม่ อย่าได้คิดจะท้าทายเลย พระเสาเปล่งวาจา อย่างไรเสียตนจะไม่ยอมปล่อยจอมมารล้านผ้า เพราะโอกาสใช้เพลิงหิมะนั้นมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น พระเสาปล่อยจอมมารล้างผ้าเถิด ทว่าองค์ราชาแห่งทวยเทพกลับรับคำของจอมมารล้านภาค หากพระเสายังคงดื้อดึงไม่ยอมปล่อย พระเสาเจ้าคิดจะขัดพระบัญชาของพระผู้สร้างหรือ จอมมารล้างภาคเอ่ย ในความคิดนั้นหาลู่ทางหนีจากการจับกุม พระเสาจำต้องปล่อยจอมมารล้างภาคออกแม้จะขัดใจ เปลวอัคคีที่ลุกลามค่อยๆมอดลงพร้อมกับน้ำแข็งที่อันตรธานหายไปราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นจอมมารล้านภาคได้รับอิสระอีกครั้งก็เตะพระเสาให้ออกห่างแล้วใช้คาถาหายตัวทว่าทุกสิ่งกลับเคลื่อนไหวเชื่องช้าจอมมารล้างผ้ามองตัวเองที่ยังคงอยู่ในท่าเดิมในใจนั้นตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนจะเหลียวมองพระผู้สร้างที่ยังคงเดินเหินเป็นปกติและมุ่งหน้ามาหาตนพร้อมกับกงล้อแห่งโชคชะตาอยู่ด้านหลัง ตัวข้านี้มีใจสงสารเมตตาเจ้าจึงให้ผู้อื่นจับเป็นหวังเพียงว่าเจ้าจะถูกจองจำและสำนึกผิดได้หากแลเหมือนว่าข้านั้นจะคิดผิดเจ้าไม่เคยคิดดีได้ซ้ำร้ายยังคิดชั่วช้าสร้างแต่ความเดือดร้อนให้ทั้งสามโลกเจ้าท้าทายให้ข้าต้องลงมือสังหารเจ้าพสิน อย่าคิดมาขู่ข้าเลยข้าไม่กลัวท่านดอกนะท่านจะสังหารข้าได้อย่างไรอย่าลืมสิว่าข้านี้ได้พรจากเสด็จพ่อหากเลือดข้าหลั่งลงเมื่อใดจะเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้าข้าไม่ลืมหากมีแต่เจ้าที่ไม่รู้ว่าข้าสามารถสังหารเจ้าได้โดยที่โลหิตเจ้าไม่หลั่งรินออกมา สิ้นสุรเสียงของพระผู้สร้างกงล้อแห่งโชคชะตาก็เคลื่อนตัวตามกลไกก่อเกิดรัศมีสีทองส่องประกายไปยังจอมมารล้างภาคโอ้ยอ้า เออ จอมมารล้างภาคร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดกายหยาบที่ประกอบด้วยเนื้อหนังมังสาค่อยๆสลายกลายเป็นควันล่องลอยเข้าไปยังกงล้อแห่งโชคชะตาไม่นานร่างของจอมมารล้างภาคนั้นก็มลายหายไปจนสิ้นเหลือเพียงอากาศราวกับว่าไม่เคยมีจอมมารณที่ตรงนี้ ลาก่อนจอมมารล้านภาคลาก่อนพระสินน้องพี่จอมมารล้านภาคตายแล้วเฮ้ พวกเรามีชัยเหนือหมู่มารเฮ้ ทหารเทวาที่ร่วมทำศึกส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจบ้างก็ทิ้งอาวุธเข้าสวมกอดในที่สุดสงครามได้จบลงเสียทีหลังจากนี้สืบไปความสงบสุขก็กลับคืนสู่ทุกสรรพสิ่งในสามโลกท่านพ่อเป็นเช่นไรบ้างนาคินวิ่งเข้าหาผู้เป็นบิดาไล่หลังมานั้นก็เป็นรพีพงษ์คนรักที่เข้ามาร่วมสมทบ พ่อไม่เป็นไรเจ้าทั้งสองเล่าเป็นเช่นไรบ้างพระเสาถามบุตรในสายเลือดและบุตรเขยของตนลูกไม่เป็นไรขอรับมีเพียงแผลเล็กน้อยไม่ถึงกับเป็นอันตรายนาคินตอบข้าเองก็เช่นกันรพีพงษ์ตอบกลับพร้อมกับกอดเอวคนรักเอาไว้ให้ยืนเคียงข้างดีแล้วความโศกเศร้าและความสูญเสียมันผ่านไปแล้วหลังจากนี้พ่อเองก็หวังว่าพวกเราทั้งสามจะพานพบประสบกับความสุขเสียที นาคินได้ฟังคำบิดาก็พยักหน้า นาคน้อยเองก็คิดว่าช่วงชีวิตไม่ว่าภพภูมิก่อนหรือภพภูมิในปัจจุบัน ตนนั้นเจอเรื่องร้ายๆมาเสียส่วนใหญ่ แต่อย่างไรเสียก็กลับมีเรื่องดีปะปนมาบ้าง อย่างน้อยนาคินก็มีระพีพงษ์เคียงข้าง มีพระเสาผู้เป็นบิดาคอยห่วงใย นาคินอยากมีความสุขเช่นนี้ ก็ได้แต่ภาวนาอ้อนวอนต่อโชคชะตา อย่าได้พรากความสุขไปจากตนอีกเลย ชีวิตนับจากนี้นาคินไม่อยากจะเสียน้ำตาให้กับความเจ็บปวดอีกแล้ว จบบทที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ